เจเตอร์ไปเที่ยวค่ะเจเตอร์มาจากห้างครับ
วันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหว้ดีๆวางดีๆก่อน
วันนี้มีวันหยุด
อะไรนะ
วันนี้มีวันหยุด
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเจเตอร์มาแล้วค่ะ
วันนี้เธียเตอร์มาทำ
การบ้าน
การบ้านมีอะไรบ้าง
มีรอเล่น
มีให้เขียนภาษาอังกฤษตัวอะไรตัวอะไรนะตัวภาษาอังกฤษตัว
เจเตอร์จะเอาตัวนี้ก่อน
L แล้วก็ตัว
นอนเนไม่มอง
นอนเนนไม่มองให้คัด
เจเตอร์จะนอนเนไม่มองก่อน
อะไรนะครับ
เจเตอร์จะนอนเนไม่มองก่อนครับ
ได้ เขียนเลยครับผมนอนเนนไม่มองตัวแรกเลยสวยๆเขียนได้หรือเปล่าเธียเตอร์เคยเขียนไหม
เขาเขียนมา
ลงมือเขียนได้เลยครับ
เป็นกอไก่พ่อครับ
เคยเขียนไหม
เขาเขียนเหมือนกอไก่เลย
แล้วก็ได้ครับ แล้วก็โค้งม้วนขึ้นไปโอเคเก่งมากหนึ่งตัวผ่านไป พอเขียนเสร็จแล้วเราก็มาระบายสีตรงนี้นะครับตรงนี้นะ
ครับ ก็ไม่ผัด
อ้าว ต่อไปได้เลยเขียนต่อครับ เขียนให้สวยๆนะ อ้าวทำไมหยุดล่ะครับ เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไร อย่างนี้ก็ได้สวยละ
อะไรนะครับ
อย่างนี้ก็ได้
โอเค ต่อเลยครับจะได้เสร็จเร็วๆรีบเขียนครับเขียนให้สวยๆ
คนอื่นยังไม่เสร็จจะเสร็จ
ตั้งใจทำดีๆครับ
กอไก่ไม่ต้องหัวเหรอ
อะไรนะครับ
กอไก่ไม่ต้องหัวกลมๆเหรอ
เริ่มแรกก็เขียนเหมือนกอไก่นะครับโค้งลงไป โค้งแล้วก็ทำเหมือนนอนหนู โอเคต่อเลยครับต่อเลยเขียนให้สวยๆตั้งใจทำนะครับ ถ้าไม่ตั้งใจทำแล้วก็ได้หน้าบูดนะ
เอาปุดหน้าบึ้งด้วยเหรอ หน้าบูดหน้าบึ้ง หน้าดีหน้าบึ้ง
โอ้ยขี้มูก ช้า โค้งเหมือนนอนหนูใช่ตั้งใจทำอย่าให้เลยตั้งทำอย่าทำปากแบบนั้นไม่เอาไม่หล่อเลย ทำต่อเลยแล้วครับ โอเค ต่อเลยครับ ต่อเลย แล้วจะได้เสร็จเร็วๆ บรรทัดที่2แล้ว อยากหัวเข้าไปสวยๆนะครับ นั่นแหละ เก่งมาก แล้วก็โค
ก็ไก่ไม่ต้องอยากงัวล่ะ
้ง ครับ แล้วก็โค้งม้วน เหมือนนอนหนู โอเค ต่อเลยครับผม ต่อเลย
จะเสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะ
ก็จะเสร็จแล้วเหรอ
ไหม บรรทัดที่3แล้ว โอ้ ต่อเลยครับผม บรรทัดที่3แล้วเร็วๆ
เห็นมาแล้ว
อะไรนะครับ
ไม่ยากหรอกคะ
เขียนไม่ยากครับ ไม่ยากครับ นอนเนียนไม่ยากหรอก
อันนี้ยากไหม
เตอร์ทำได้ ตัวไหนครับ
ตัวนี้ยากไหม
ก็ไม่ยากเหมือนกัน ตัว L L อะไรนะ L ไลอะไรนะ
L ไหลมีสิงโตอ่ะ
ครับ เดี๋ยวรีบเขียนให้เสร็จตัวนี้ก่อนครับ รีบเขียนตัวนี้ให้เสร็จก่อนจะได้
มันสิงโตเหรอ
ครับ รีบเขียนตัวนี้ให้เสร็จก่อน ก็จะได้ทำตัว L
ตัว L เล็กตัดขา
ข้างๆกัน ครับ
ตัว L เล็กตัดขา
ครับ
ตัว L เล็กตัดขาตัวเรเนพูดแสง
ไม่เป็นไร รีบเขียนครับ รีบเขียน
คุณครูจุดให้เต็มจังอ่ะ
ก็เขียนให้เต็ม
ทำไม
โอเค ต่อไป ต่อไป
ถ้าใกล้จะเสร็จแล้ว
นั่นแหละครับผม สวยๆ ก็ตั้งใจทำก็รีบเสร็จแป๊บเดียว
เพื่อจะไม่เสร็จ แต่เก็บไปเก็บเสร็จดีกว่า
ครับ
ชอบเสร็จเสร็จถ้าจะไม่ชอบไม่เสร็จ จะชอบเสร็จเสร็จมาก
ครับ อะไรนะ
ตัวใหญ่มากนะ
โอเค ครับ
นี่ก็บอกยากมาก
ก็ยากเหมือนกันทุกตัวเลยถ้าหนูไม่ตั้งใจทำมันก็จะยากถ้าเราตั้งใจทำมันก็ไม่ยากครับ
ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
ก็ต้องพูดอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้ว
จะพูดอย่างนี้
อะไรนะครับ
พูดอย่างนี้แต่อย่างนี้ไม่ได้อะ
ได้ครับมาเร็ว
ได้เหมือนกันเหรอ
ครับ
ได้เหมือนกันแหละ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ครับ
แล้ว นี่
โอเคตัวนี้เสร็จแล้วเราคัดตามที่คุณครูกำหนดไว้ตามเส้นรอยประเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้คุณครูให้เขียน เองให้เขียนเองพูดผิดให้เขียนเองให้เขียนเองคือ
วงกลม
คุณครูจะมาร์กไว้เฉพาะข้างหน้าข้างหลังแล้วก็เขียนเองนะครับเขียนเหมือนตัวนี้นะครับเข้าใจไหมครับ
เขียนเหมือนกอไก่เหรอ
เขียนเหมือนกอไก่แล้วก็เราก็เขียนเองนะครับคุณครูมาร์กไว้เฉยลากเส้นไว้เฉพาะข้างหน้าเฉยเจเตอร์ทำได้ใช่ไหมครับ
ครับพ่อเขียนให้ดูหน่อย
ครับมา ได้ครับพอเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูนะ เขียนให้ได้นะครับ
มันดำๆดูนะ เพราะมัน
เขียนให้ได้ครับ ทีนี้ก็โค้งม้วนหลังโค้งไป แล้วก็ม้วน ขีดขึ้นมาตรงๆโอเคไหนดูซิได้2ตัวแล้วครับโอเค ต่อไปตัวที่3
มีสี่ตัวเหรอ
โค้งม้วน โอเคสวยแค่นี้ก็ได้แล้วครับ นะครับ
ถ้าทอทงอ่ะ
ไม่เหมือนเขียนเลยเหมือนตัวนอนหนู
มันไม่เหมือนเลย แต่ไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนเหรอ
ครับ สวย
ทำไมพูดเอเปิ้ลถึง
ขีดขึ้นมาสูงๆหน่อย
ต้องระบายสีก่อนพ่อ
ครับ ครับ ต่อเลย
นะ
ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วแล้ว เหลืออีกไม่กี่บันกี่ตัวเอง สวยตัวนั้นสวยโค้งม้วนครับ ขีดไปตรงๆโอเคได้ต่อไปครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้ว โค้งม้วน โอเคครับ ตัวสุดท้ายเสร็จแล้วครับ นี่เห็นไหมผลงาน
เชตจะระบายสีก่อน
โอเค ต่อไป เขียนตัว L ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยระบายสีก็ได้ครับ ระบายรูปนอนเนน
ไม่ใช่เอาสีดำ สีเนื้อนะปู่เขาต้องเอาสีอะไรอ่ะ
อ๋อสีเหลือง
กับสีส้มเหรอ ไล่อ่านบทสิงโตเหรอ
ครับต่อไปเป็นตัว L ครับตัว L เขียนเหมือนกันเลยเขียนตัวนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปเขียนลอกขัดเอง
ไอตัว L ไม่ต้อง ยาก L ไม่ต้อง L ไม่ยากหรอก
L ไม่ยากก็ลองเขียนดูนะครับ โอเค ได้ ถูกต้องครับ
ยากเลย
ไม่ยากเลยแหละทำให้สวยๆ
มันไม่ถึงตรงนี้หรอก
ไม่ยากก็ทำให้สวยๆเขียนให้สวยๆ อะไรนะครับ
L เล็กตัดเกียร์ต้องเขียนยังไง
ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ อะไรนะครับ
ทำไมกันบ้านเรือจัง
เพราะไม่รู้ เพราะช่วงนี้โควิดเขา ไม่ได้ไปเรียนเขาปิดเทอมตั้ง1 เดือนเมื่อกี้ที่ผ่านมานะลูก เพราะโควิด โรงเรียนปิดแล้วก็เรียนไม่ทันทีนี้ก็ต้องมาทำการบ้านด้วย ก็เร่งเรียนให้ทัน ปิดเทอมสอบแล้วปิดเทอม ทำข้อสอบหนูก็ต้องทำให้ได้นะครับ ใช่ไหมครับ แหมเลขตัว L นี่เขียนคล่องเลยนะ
เกตกลัวเพื่อนจนเสร็จ เกต
เขียนได้หรือเปล่าให้ตรงๆสวยๆนะ
ได้
ไม่ต้องยกดินสอนะครับลูก เขียนต่อไปเลยนั่นแหละครับถูกต้อง
เกตกลัวเพื่อนจะเสร็จ เกตก็จะเสร็จแล้ว
ตัวสุดท้ายแล้วโอเค ต่อไปก็มาระบายสีนะครับ โอเคต่อไปมาระบายสีเอาสีเหนือนะ อะไรนะสีเหนือโอเคครับระบายสีเลย โอเคครับ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งตัว L แล้วก็ตัวนอนเนนเธียเตอร์เก่งมากเลยโอเค โถ อ่ะพูดด้วยกดอะไรนะ
กด subscribe ให้เธียเตอร์ด้วยครับเธียเตอร์ไปแล้วนะเธียเตอร์ถ่ายทุกคนนะ
ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe
ให้เธียเตอร์ด้วยครับ สวัสดีครับเธียเตอร์มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ อ้าว <laughs>
<laughs>